ดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวอาหารโรงแรมนะคะเขากักตัวฟรีกับรัฐบาลนะคะ สิบห้าคืนสิบหก วัน เขาได้ที่โรงแรม The Bazaar Bangkok นะคะ อยู่ตรงรัชดา วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วกลับมาจากเนเธอร์แลนด์ เช้านี้จะเป็นสลัดนะคะ น้ำเต้าหู้ แซนด์วิชนะคะ และก็ส้ม จะบอกว่าที่นี่อาหารเลิศมาก อร่อยมากด้วย เจ้าหน้าที่ทุกคนดูแลดีมากค่ะ เช้ามาคุณแม่บ้านจะมากดเรียกแล้ว เช้าเที่ยงเย็นกดกริ่งเรียกว่าอาหารมาแล้วนะคะ ที่นี่จะไม่อนุญาตให้สั่งของเดลิเวอรี่ทุกชนิด แต่ถ้ามีญาติหรือเพื่อนก็สามารถเอาของแห้งมาฝากพวกกาแฟ น้ำผลไม้เนี่ยสามารถฝากได้นะคะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะขึ้นมาให้ ที่นี่กับข้าวเลิศมากค่ะ ใครที่จะจองมาแบบจ่ายเงินก็แนะนำที่นี่นะคะว่าเลิศ แต่ที่นี่จะไม่มีบาโคนี่ แต่เราก็สามารถชมวิวกรุงเทพได้ค่ะ สะอาดบริการดีมีอะไรก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าเรายังไง นี่ขนาดกักตัวฟรีอาหารเต็มทุกมื้อเลยค่ะ แต่ว่าถ้าจ่ายเงินเองอาหารน่าจะเพิ่มปริมาณมากกว่านี้แน่นอน คอนเฟิร์มค่ะ แนะนำ